ถามคุณกนกวรรณบ้างว่าอย่างช่วงแรกที่เรายังตอบโจทย์เขาไม่ได้ ผลผลิตของเราก็ยังคงส่งออกไปขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเราก็ต้องเอามาขายในประเทศ
ใช่ค่ะ
คุณกนกวรรณนี่ดูแลตลาดในประเทศนะคะ
ค่ะ
เราหาทางออกกับผลไม้ของเรายังไงคะ
คือต้องบอกก่อนว่าการขายออนไลน์ในประเทศเนี่ย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรนะคะกับเม็ดเงินที่หมุนเวียนในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นองค์กรเล็กๆแหละ ที่อยากจะส่งมอบคุณภาพส่งออกผลไม้ทั้งลำไยมังคุดทุเรียนหรือผลไม้อื่นๆที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกและเราก็ทำที่นครศรีธรรมราชด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ อืม
ให้กับผู้บริโภคได้รับแล้วก็อยากให้เขารับรู้ว่า คุณภาพส่งออกไม่ได้ไป ให้คนต่างชาติกินเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่
ค่ะ
The Fruitful Land พยายามบอกกับลูกค้าเราว่าของดีเราก็ให้คุณกินนะในราคาที่คุณจับต้องได้ต้องเรียกว่าราคาทุนที่เราจำหน่ายในประเทศเนี่ยถูกกว่าราคาที่ขึ้นโหลดตู้คอนเทนเนอร์หรือขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศด้วยค่ะ
อ๋อเพราะว่าคนมักจะคิดว่าของดีๆอ่ะเอาไปให้คนเมืองนอก
ใช่ค่ะ ไปให้
ใช่ครับใช่ครับใช่
กินหมดคนไทยไม่ได้กิน
ใช่
ครับครับ
ของดีเรากินของเกรด
ครับที่ผ่านมาจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แย่ๆแล้วถ้าเป็นของดีมากๆก็จะแพงมากๆแต่เราพยายามจะตัดความรู้สึกนั้นออกไป
ความครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของการจำหน่ายในประเทศที่เราพยายามผลักดันเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วที่มีปัญหาของลำไยนะคะ
ค่ะ
ก็พยายาม educate ให้ผู้บริโภคในประเทศได้รู้ว่าทานลำไยได้นะเรามันไม่ใช่ของที่ว่าทานแล้วจะ ส่งผลเสียอย่างเดียวเราก็พยายามหาประโยชน์ของมัน แล้วก็พยายามสนับสนุนการจำหน่ายเพื่อให้ชาวสวนได้มีทาง ระบายสินค้าจากสวนนะคะเนาะนอกจากการที่จะนำไปแปรรูป
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจะได้มากได้น้อยโอเคเราเข้าใจแล้วก็น่าดีใจที่ว่าเดี๋ยวนี้แหละทางสวนก็พยายามทำออนไลน์กันเองซึ่งเราไม่พยายามตัดราคาใครอยู่แล้วเราพยายามบอกว่าทำไมเราขายราคานี้ด้วยเหตุผลอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
สินค้าเราราคานี้สูงกว่าหรือน้อยกว่าเป็นเพราะอะไรเราขายตามความเป็นจริงแล้วก็ให้มัน
ค่ะ อืม
make sense ที่สุด
ค่ะค่ะคือมันก็เหมือนเป็นเขาก็พยายามจะหาทางออกใช่ไหมคะในสถานการณ์เอาดูจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาที่ผลไม้เราส่งออกไปไม่ได้ก็ต้องมาหาทางออกแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะว่าจะต้องทำยังไง
ค่ะ
การขายออนไลน์นี่เพิ่งจะมาทำในช่วงโควิดหรือยังไงคะ
ไม่เลยค่ะเรา ทางบริษัทภูมิสยาม Global Fresh ก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับเชิญให้ไปร่วมงาน ThaiFex
ค่ะ
ซึ่งเป็นงานผลไม้ขอโทษค่ะเป็นงานอาหารแห่งเอเชีย
อืม
ที่มีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมมากมายเราได้รับเชิญมาตั้งแต่ประมาณ9ปีที่แล้วแล้วค่ะแล้วก็ได้ไปร่วมงานนี้ทุกปีก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้การจำหน่ายสินค้าในประเทศไปด้วยนอกจากจะหาลูกค้าจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
ค่ะในการทำออนไลน์ของเราก็คือจะเน้นว่าอย่างที่บอกก็คือให้คุณภาพส่งออกได้ให้คนไทยได้ทานและสองคือ Educate ให้เขารับทราบถึงประโยชน์หรือสิ่งต่างๆจากที่ได้จากผลไม้ไทย เพราะว่าต้องยอมรับว่าผลไม้เมืองนอกเนี่ยอย่างพอถึงฤดูสตรอเบอรี่เชอรี่
ค่ะ
หรืออะไรอ่ะพวกองุ่น
ค่ะ
พันธุ์ดีๆอะไรหรือแอปเปิลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยพอถึงเวลานั้นเนี่ยผลไม้ไทยก็จะ
ขายไม่ออก
เหมือนกับขายได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็จะไปเชื่อมั่นกับผลไม้ต่างประเทศแทนใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็พยายามทำให้คนเห็นว่าผลไม้ไทยอย่างผลไม้พวกมังคุดหรือทุเรียนเนี่ย
อืม
มันดียังไงแล้วก็อยากให้เขาได้ทาน หลายๆคนต้องบอกเลยว่าทำออนไลน์มาเนี่ย บางคนพูดเลยว่า ไม่เคยคิดจะแกะมังคุดทานเองเลย หรือแกะทุเรียนไม่เป็นเลย เราก็มีคลิปสอนเราก็ educate ว่าดูยังไงแกะยังไงเพื่อให้ตรงกับตามความต้องการของเขามากที่สุด
เออ ค่ะ อืม